ยี่สิบแปดพฤศจิกาเดินเข้าคูหากาเอาคนดีพร้อมทำหน้าที่เพื่อตำบลนี้ที่เกิดมาเชิญชวนทุกท่านไปเลือกตั้งครั้งใหม่เชิญให้ไปกาด็อกเตอร์สมศักดิ์นี่นา เบอร์หนึ่งของเรานี่นาขอโอกาสเข้ามารับใช้อีกคน ใจมุ่งมั่นขันอาสาที่จะพัฒนาบ้านเมืองของเราตำบลสะเดาต้องอยู่ดีมีสุขทั่วทุกชุมชนโครงการดีจะคงไว้จะนำโครงการใหม่มาพัฒนาตำบล เลือกนายกขวัญใจประชาชน เลือกนายกขวัญใจประชาชนเลือกสมศักดิ์อีกคน ทุกชุมชนต้องสุขใจ
สารงานต่อ ก็งานใหม่ รับใช้พี่น้องชาวตำบลสะเดา กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสะเดาที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โปรดเลือกดร.สมศักดิ์ ทนวนรำเบอร์หนึ่งดร.สมศักดิ์ ทนวนรำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาของเราอีกเช่นเดิมคนเก่งคนดีมีความรู้มีประสบการณ์อดีตนายกอบต.สะเดาที่พ่อแม่พี่น้องเคยให้ความไว้วางใจสร้างสรรค์ผลงานไว้อย่างมากมายมาครั้งนี้ขอเสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาของเราอีกครั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวตำบลสะเดาทุกท่านคงให้โอกาสดีๆแก่คนคุณภาพทำงานเป็นได้บริหารตำบลสะเดาของเราเพื่อความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเลือกดร.สมศักดิ์ ทนวนรำเบอร์หนึ่งดร.สมศักดิ์ ทนวนรำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งการศึกษาจบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการปกครองท้องถิ่นจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาส่วนภูมิภาคจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประสบการณ์การศึกษาดูงานต่างประเทศดร.สมศักดิ์ ทนวนรำเบอร์หนึ่งได้รับทุนความร่วมมือระหว่างประเทศจากรัฐบาลให้ไปศึกษาดูงานการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวจากประเทศญี่ปุ่นศึกษาดูงานด้านการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยนันยางประเทศมาเลเซีย ศึกษาดูงานด้านการจัดการขยะประเทศสิงคโปร์ ศึกษาดูงานด้านการจัดการระบบประปาภูมิภาคประเทศลาว และในช่วงดำรงตำแหน่งนายกอบต.สะเดา ได้ประสานงานขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยใช้ระบบเครื่องสูบน้ำระยะทางไกล จากลำห้วยกระโดนมายังหนองกลอย และผันน้ำจากลุ่มน้ำตาเตียว มาสู่หนองโพ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง บรรเทาความทุกข์เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี ผลงานการันตี สร้างสรรค์ไว้อย่างมากมาย เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของพ่อแม่พี่น้อง รางวัลดีเด่น การประกวดหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ จากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต เก้า นครชัยบุรินทร์ รางวัลผลการดำเนินการดีเด่น ด้านการมีส่วนร่วมของภาคี อย่างเป็นรูปธรรม จากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พี่น้องชาวตำบลสะเดาจะมีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข โดยช่วยกันเลือกเบอร์หนึ่งดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่งดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบต.สะเดาคนคุณภาพเพื่อการบริหารงานและพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ขอสารงานต่อก็งานใหม่ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ไม่ต้องเรียนรู้งานใหม่ให้เสียเวลา กลับมาครั้งนี้ต้องดีกว่าเก่า พี่น้องชาวตำบลสะเดาโปรดช่วยกันเลือกดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่งดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งพร้อมขับเคลื่อนนโยบายด้วยโครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทางไฟฟ้าประปา แหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ต้องมีอย่างทั่วถึงและเพียงพอ และมีคุณภาพ ส่งเสริมงานด้านการศึกษาอย่างจริงจัง ทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อคุณภาพทางการศึกษา ส่งเสริมงานด้านสาธารณสุข ดูแลใส่ใจสุขภาพพี่น้องประชาชน ป้องกันโรคติดต่อ และโรคระบาดติดเชื้อ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ได้ใส่ใจแก้ไขปัญหา ร่วมกับรพสตมาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมงานด้านการศาสนา ศิลปะประเพณีวัฒนธรรม อย่างจริงจัง ส่งเสริมงานด้านการกีฬาการออกกำลังกายและกิจกรรมนันทนาการ บริหารจัดการสวัสดิการพี่น้องประชาชน ให้รวดเร็ว สะดวกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งเสริมหน่วยกู้ชีพกู้ภัย เพื่อบริการพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที เพราะเราตระหนักดีว่าชีวิตของพี่น้องประชาชนมีค่า เวลาเป็นสิ่งสำคัญ มุ่งมั่นสร้างสรรค์อย่างมีคุณภาพ รวมตลอดถึงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อการสร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน พร้อมส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวตำบลสะเดา พูดจริงทำได้ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ เข้าใจงานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ พี่น้องมั่นใจได้เลยว่าจะได้นายกที่มีคุณภาพ มีประสบการณ์ ใช้ได้เลย ไม่ต้องเรียนรู้งานใหม่ให้เสียเวลา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พี่น้องชาวตำบลสะเดา พร้อมใจกัน เลือกดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่งดรสมศักดิ์ทนวนรำเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งพาได้จริงไม่ทอดทิ้งประชาชนโปรดเลือกคนทำงานทำงานเป็นเข้าไปทำงานและบริหารตำบลสะเดาของเราเลือกดรสมศักดิ์ ทนวนรัมย์เบอร์หนึ่งดรสมศักดิ์ ทนวนรัมย์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดารับประกันพี่น้องจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน